ใหญ่กว่าหน้าเฟรม
แล้วก็ไม่กินอาหารเสริม
อืม
แล้วก็ มีอีกอ่ะเดี๋ยวก่อนพี่หมอไล่ให้หน่อย
อืม
อดข้าว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
DOCTEI Channel นะครับ DOCTEI พบกับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างหรือว่าหมอเต้ยนะครับวันนี้พี่หมอเต้ยอยู่กับน้องเฟรมนะครับโอเคช่วงนี้เจอกันถี่มากเลยเพราะว่าน้องเฟรมบอกว่ามีคนสอบถามเฟรมมาเยอะมากเลยในเรื่องของกูรูการทำศัลยกรรมเนาะ
เฟรมค่ะ ใช่ ใช่
วันนี้เขาสอบถามเรื่องอะไรมาเฟรม
วันนี้นะคะเขามาพูดถึงเรื่องการทำศัลยกรรมก้นค่ะปกติเนี่ยมันจะมีแค่แบบศัลยกรรมหน้าอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่รอบนี้มาศัลยกรรมก้นเยอะมากเลยเขาอยากรู้ว่าแบบว่าเวลาทำศัลยกรรมก้นเนี่ยทำยังไง
อืม อืม ส่วนใหญ่คนที่สอบถามน้องเฟรมเข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มอายุประมาณไหนครับที่เขาอยากได้เรื่องก้นเรื่อง
น่าจะเป็น
body อะไรพวกเนี้ย
27ไปถึง35โดยประมาณนะคะ
เห็นไหมครับมันเป็นเรื่องของเทรนด์สำหรับคนใน generation ช่วง อายุน้อยกว่าพี่หมอแล้วนะช่วงน้องเฟรมนี่แหละ generation แบบว่าของน้องเฟรมเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของความสำคัญนอกจากเรื่องของใบหน้าต้องเป๊ะแล้วหุ่นก็ต้องเป๊ะอีกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป๊ะหน้าอกเป๊ะกล้ามท้องกันแล้วไม่พอตอนนี้มีความมาเป๊ะก้นกันอีกนะครับนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะทำให้ก้นของเราดูใหญ่ขึ้นใช้คำว่าใหญ่ขึ้นแล้วกันเนาะเป็นการ
ใช่ ไปก้นและ ใช่
enhance ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันมีวิธีหลักๆอยู่ประมาณ 2-3 วิธี วิธีแรกๆง่ายๆเลยที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือเรื่องของการใช้ซิลิโคนแต่ว่าไม่ใช่ซิลิโคนหน้าอกนะซิลิโคนหน้าอกไม่สามารถเอามาใส่ก้นได้นะครับเพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนกัน เนี่ย
แล้วหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
แบบนี้เลยเนี่ยครับตัวนี้นะครับนี่คือตัวอย่างของซิลิโคนก้นของจริงนะครับจะเห็นเลยว่ามันมีขีดมี
อืม
landmark อยู่ตรงนี้นะครับที่เราไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ตรงหน้าอกได้มันไม่เหมือนกันเลยรูปทรงอันนี้คือรูปทรงของก้นนะครับการที่มีเส้นตรงนี้เป็นจุดประสงค์ที่ทำให้ ศัลยแพทย์เนี่ยรู้นะครับว่าหลังจากใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วตำแหน่งของซิลิโคนเนี่ยถูกจัดวางตั้งไว้ถูกต้องนะครับนอกจากนี้มันยังมีความพรีเมียมอีกก็คือตัวนี้
มีชิปเหรอ
มีชิปครับที่สามารถสแกนได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของบางยี่ห้อเขานะครับที่สามารถดูได้ในเรื่องของประวัติของซิลิโคนตัวนี้ว่าถูกผ่าตัดใส่เข้าไปโดยแพทย์ชื่ออะไรผ่าตัดที่ไหน
อืม
ขนาดของซิลิโคนกี่ซีซีมันเป็นข้อดีในเรื่องของการที่ว่า ในระยะยาวเผื่อคนไข้ไปผ่าตัดที่อื่นต้องการ upsize ลดขนาดหรือต้องการเอาออกมันสามารถตามข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในชิปได้โดยที่ข้อมูลไม่คลาดเคลื่อน
อืม อืม
ใหญ่กว่าหน้าเฟรมอันนี้เฟรมคิดว่าเท่าไหร่ตัวนี้
ใหญ่ไป 400กว่า
โอ้465 465 คือใหญ่นะครับ
อืม
ตัวเท่าเฟรมเนี่ยควรจะใส่ประมาณไหน ง่ายๆเลยครับ ก้นเนี่ยมันมองอย่างนี้เลยครับ S M L ตัวเล็กตัวขนาดกลางแล้วก็ตัวขนาดใหญ่
อืม
นะครับ จากประสบการณ์ในการเสริมก้นเสริมสะโพกให้กับสุภาพสตรีในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศเอเชียของพี่หมอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ใน range ช่วงประมาณ 300 ซีซีถึงไม่เกิน 465 ซีซีนี่คือใหญ่สุดสำหรับผู้หญิงที่คิดว่าจะใส่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนเลย อันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นไซส์ L ก็ต้องเป็นคนที่สูงแบบเกือบ 170 อ่ะ แล้วก็รูปร่างโครงสร้างเนี่ยเหมือนฝรั่ง
อืม
สะโพกกว้างหน่อยนะครับ
นางแบบนางแบบ
ใช่ไม่ใช่นางแบบเรียกว่าแบบนักกีฬาเลยแหละ ตัวใหญ่ๆเลยครับ
อ๋อ
ส่วนสูงเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ความกว้างของลำตัวเนี่ยก็จำเป็นเนื่องจากว่าซิลิโคนก้นเนี่ยจะถูกใส่เข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อของเรามันเล็กมันไปไม่ถึง มันยัดไม่เข้า มันจะเป็นปัญหาได้นะครับ
อืม
ดังนั้นไซส์มาตรฐานไซส์ยอดนิยมของผู้หญิงเอเชียนะครับจะอยู่ประมาณ 300ถึง360 ซีซี อย่างถ้าดูตามรูปร่างของน้องเฟรมที่เป็นแบบคนตัวสูงอย่างเงี้ยนะครับไซส์ประมาณไซส์
อืม
M นะครับก็จะอยู่ประมาณ 360 ซีซีละ
อืมและนอกจากการที่เราจะใส่เข้าไปมีวิธีอื่นปะ
ครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการเอาไขมันของตัวเอง ในการฉีดเข้าไปเป็นการย้ายส่วนล่ะนะครับ
อ๋อเหรอ
ย้ายส่วนไขมันสมมติดูจากหน้าท้องดูจากขาแล้วมาฉีดเติมเข้าไปในก้นก็ได้เหมือนกัน ใช่ข้อดีก็คือมันเป็นเนื้อเยื่อของตัวเอง
อืม
เป็นสิ่งที่มาจากร่างกายของเราเองนะครับ และเราก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
อ๋อดูดออกไปด้วยอ๋อแต่ว่าไม่อ๋ออืม
พุงหายก้นมา อะไรอย่างเงี้ย พักฟื้นก็เร็วด้วยไม่เจ็บไม่ปวดมากนะครับ ถ้าซิลิโคนก็อาจจะต้องมีการพักฟื้นหน่อย มีการผ่าตัดเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อนะครับ การพักฟื้นก็อาจจะนานกว่า แต่ก็ได้ความสะดวกสบาย แล้วก็ซิลิโคนก้นก็คือสามารถได้ซีซีที่เราแบบปรารถนาได้แบบชัวร์ๆซิลิโคนไม่ยุบแน่นอนก็ใส่300มันก็อยู่ไปตลอดนะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดสมมติไขมันเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะใช้มันก็ต้องดูดจากตรงอื่นมาเยอะต้องมีปริมาณใช่ไหม
ต้องเผื่อเพราะว่าอย่างที่ทราบไขมันมีโอกาสที่จะยุบได้ ยุบเท่าไหร่เราคาดเดาไม่ได้
อืมอืม
ยุบเยอะยุบน้อยสองข้างยุบไม่เท่ากัน
อืม
นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะดูดมาเยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปแบบ over นิดหนึ่ง สมมติเรา plan ว่าก้นเราจะฉีดข้างละประมาณ 300 ซีซี เราอาจจะต้องเผื่อไว้สักประมาณ 350 ถึง 400
ชั่นต่อไปมีอีกไหมคะหรือว่ามีแค่สอง
มี3
อืม
ใช่ 3 ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นลูกผสมอะเรียกว่าไฮบริดก็คือใช้ซิลิโคนด้วยร่วมกันกับการฉีดไขมันด้วย
อ๋อ ทำไมต้องเอาสองอย่างมารวมกันในเมื่อทั้งที่เราเอาซิลิโคนเข้าไปได้และเราก็ฉีดไขมันเข้าไปได้เพราะอะไรคะ
แน่นอนบางทีซิลิโคนอ่ะใส่ใหญ่ๆอ่ะอยากจะใส่500
อืม
ใส่ไม่เข้าเนาะเพราะว่ารูปร่างมันโดน limit ได้ว่าซิลิโคนมันเข้าไปได้แค่ประมาณ300อ่ะ
อืม
ทีนี้มันขาดอีก200เราก็ต้องเอาไขมันมาฉีดเติม
อืม
การเติมไขมันก็นอกจากจะเติมให้ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยสามารถไปเติมส่วนที่เรามองว่ามันยังไม่ perfect ได้ อย่างเช่นบางคนก้นตอบ ก้นตอบลงไปซิลิโคนใส่เข้าไปมันก็ยังตอบอยู่
อืมอืม
เราก็เอาไขมันมาเติมในส่วนที่ตอบนี่แหละโฟกัสเข้าไปเลยให้ตรงนั้นมันดูเต็มขึ้นให้มันดูกลมขึ้น
อื เหมือนวิธีนี้เป็นการปรับแต่งให้มันดู perfect มากขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องครับใครที่ต้องการให้สะโพกผายออกเราก็ต้องเอาไขมันมาเติม
อืมอ๋อ
มีบางคนไปเอาฟิลเลอร์มาเติม ไม่โอเคนะ
มันดูมันเป็นยังไงเอ่ยถ้าเกิดผล มันมีข้อดีข้อเสียอะไร
มันมีข้อเสียเลยแหละการใช้ฟิลเลอร์ครับเพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณเยอะมาก มันใช้เยอะมากนะมันใช้เป็นแบบ100-200 ซีซีแล้วการที่ฟิลเลอร์หนึ่งราคาแพงอันที่สองมันเป็นก้อนมันจับตัวเป็นก้อนแล้วมันเห็นขอบเห็นอะไรไม่สวยเลยเนื่องจากมันไม่สามารถจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับร่างกายเราได้ดังนั้นเนี่ยการใช้ไขมันของตัวเองอะจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้ว
อืม อืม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  อืม
ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาซิลิโคนสะโพก
อืม
ซิลิโคนสะโพกนะครับแต่ว่าไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยพี่หมอเคยเห็นเคสที่เคยใส่ซิลิโคนสะโพกมานะครับแต่ก็คนไข้ก็บอกว่าไม่น่าทำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งมันซ่อนแผลไม่ได้แผลมันก็จะอยู่ตามขอบกางเกงในเลยเห็นชัดเลยว่าเป็นแผลยาวๆแล้วก็สอดซิลิโคนเข้าไปเหมือนเอามะม่วงมาใส่ไว้ในกระเป๋าตัวเองเงี้ยแล้วเวลาจับไปเราก็จับเจอขอบ
มันเป็นยังไงคะ อืม อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยเรามาดูดไขมันอะเราหวังว่าเราจะต้องผอมลงเราจะต้อง lean เพราะนั้นกลุ่มนั้นก็คือดูดแล้วก็ไขมันทิ้งไปเลยใช่ไหมครับไขมันทิ้งทีนี้มันจะมีการเอาประโยชน์ของไขมันอะกลับมาใช้ได้นะอุปกรณ์เครื่องมือต้องแตกต่างกันนิดนึงก็คือถังเก็บไขมันเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นถัง
อืม อืม อืม
sterile ถังที่สามารถแบบไม่ปนเปื้อนอะไรภายนอกเลยไขมันที่ดูดออกมาจากไม่ว่าจะส่วนใดของร่างกายเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในถังนั้นแล้วเราก็กรองเอาไขมันตรงนั้นเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ประโยชน์ที่ว่านี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอามาฉีดเติมเต็มนะฉีดเติมเต็มส่วนต่างๆของร่างกายที่เราอยากจะให้ดูเต็มดูอิ่มดูฟูขึ้น
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยถ้าเราเลือกใช้ฟิลเลอร์บางทีซีซีหนึ่งมันแพงฉีดหลายจุดด้วย
อืมอืม
งบหมดฉีดไม่พอฉีดได้ครึ่งหน้า
ได้เหรอ
เลยครึ่งหนึ่ง
เหลืออีกครึ่งนึงเก็บไว้ก่อน
ไม่ได้
แล้วปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอย่างนี้
อันนั้นก็คือเรื่องของใบหน้าใช่ไหมลองมาในการฉีดของ body เฟรมเคยได้ยินไหมเขามีฉีดตรงไหนบ้าง
เคยได้ยินว่าหน้าอกอ่ะ
มีฉีดหน้าอกก็ได้บางคนไม่อยากได้ซิลิโคนอยากจะเติมนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าเราเก็บไขมันดีๆแล้วก็ฉีดดีๆนะโอ้อยู่นะไขมันก็ทำให้หน้าอกเต็มแล้วก็ดูใหญ่ได้อันที่สองที่พูดไปก็คือเติมก้นถูกไหม
อืม ใช่
จะเติมส่วนที่บุ๋มเติมส่วนที่ซิลิโคนมันยังไม่ตอบโจทย์เราก็เติมเข้าไป
ให้มัน perfect ให้มันดูดีมากขึ้นดูดีที่สุดสเต็มเซลล์อะพี่หมอ
เป็นต้น ใช่ ใช่ โอ้โห
มันเป็นยังไงอะ
สเต็มเซลล์นี่จริงๆเป็นศาสตร์ที่ไม่เรียกว่าใหม่แล้วนะก็แบบว่าได้ยินกันมาพอสมควรละนะครับเป็นศาสตร์ที่บางคนก็ยอมรับบางคนก็ยังไม่ยอมรับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยพี่หมอก็จะให้คุณหมอด้าน anti aging ที่เขามีความชำนาญด้านสเต็มเซลล์เนี่ยมาให้ความรู้เชิงลึกกันเลยนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยนะครับมันสามารถเอาไขมันเนี่ยนะฮะไปเพาะเลี้ยง สร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมาได้หรือว่า MSC นะครับซึ่ง
อืม
MSC เนี่ยมีข้อดีในเรื่องของการบำบัดรักษาช่วยในเรื่องของ ชะลอวัยทีนี้ พูดเรื่องไม่ว่าจะเลือกใช้ซิลิโคน หรือว่าจะเป็นการฉีดไขมันมันต้องมีการเตรียมตัว การเตรียมตัวก็เหมือนการผ่าตัดอื่นๆ ที่เฟรมเคยผ่านมา
อดข้าวอดน้ำนอนให้เพียงพอ
อืม
แล้วก็ไม่กินอาหารเสริม
อืม
แล้วก็มีอีกอ่ะเดี๋ยวก่อนพี่หมอไล่ให้หน่อย อดข้าวอดน้ำ
งดข้าวงดน้ำประมาณ 6-8 ชั่วโมงก่อนเวลาผ่าตัดสมมติว่าพี่หมอบอกว่าพรุ่งนี้เจอกัน8โมงมาผ่าตัด
อ่า 6 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
6-8 ชั่วโมง
6เอาตั้งแต่
เที่ยงคืนโดยประมาณ
เที่ยงคืนโดยประมาณ
ก็งดข้าวงดน้ำหลังเที่ยงคืนนะครับน้ำเปล่าก็ไม่ได้นะแอบตื่นมาโอ๊ยคอแห้งจิบน้ำไม่ได้นะเลื่อนผ่าตัดทันทีนะไปรอคิวบ่าย 2เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยงดข้าวงดน้ำนะครับอาหารเสริมเมื่อกี้น้องเฟรมพูดใช่ไหม
ใช่
อาหารเสริมเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็น absolute ห้ามนะครับถ้าเผลอทานนิดๆหน่อยๆก็ไม่ห้ามกันแต่ว่ามันทำให้มีเลือดออกเลือดซึมได้เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ perfect เรางดให้คุณหมอหน่อยก็จะดีนะครับเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องยาเสพติดแน่นอนแหละสูบบุหรี่เอยอะไรพวกนี้นะก็ถ้างดได้ก็ดีนะครับช่วยหมอหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ challenge กันเกินไปแล้วเราก็มาตรวจสุขภาพนะครับมีการเจาะแลบตรวจเลือดดูความค่ามาตรฐานต่างๆว่าผ่านเกณฑ์ผ่าตัดดมยาได้อย่างปลอดภัย
พี่หมอหนูขอคำถามหนูสงสัยมากแผลมันอยู่ตรงไหน
อ๋อแผลมันอยู่ตรงร่องก้น ร่องก้นก็คือเรียกคำพูดว่าก็คือง่ามก้นเนาะ <laughs> เวลาแหวกออกอ่ะมันก็จะมีแผลนะมีเทคนิคไม่ว่าจะเป็นแผลเดียวตรงกลางเลยหรือว่าแผลแยกซ้ายขวาห่างกันแผลหนึ่งอ่ะประมาณห่างกันแค่ระยะนิ้วก้อยแค่นี้เองซึ่งพี่หมอนิยมแผลนี้เพราะว่าเวลาเกิดว่ามันมีความจุกจิกของแผลใดแผลหนึ่งมันจะได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอีกแผลอีกข้าง7 วันถึง10 วันก็ตัดไหมครับใช่
เหมือนศัลยกรรมหน้าอก
สามารถนอนหงายได้ตราบใดที่อาการเจ็บปวดเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นไปรบกวนในท่านอนหงายได้ถ้าคนไข้อยากจะคว่ำเพื่อลดอาการปวดในท่านอนหงายก็สามารถนอนท่าไหนก็ได้ไม่ได้มีข้อห้ามเลย
แล้วเฟรมเคยได้ยินต้องนั่งห่วงยางคือยังไง
อันนั้นมันเป็นเรื่องความแบบถ้านั่งน้ำหนักเต็มๆแล้วมันยังเจ็บไงเราก็หาวิธีอะไรก็ได้ที่มาทำให้มันเบาลงก็อาการปวดก็อยู่ในระดับที่ reasonable ก็คือสมเหตุสมผลนะไม่ได้แบบโอ้โหเจ็บเวอร์เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทนกันได้แล้วก็ผ่านไป7 วัน 10 วันนะไม่มีใครพูดถึงอาการปวดละหาย
เพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมก้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฟรมอยากทำก้นไหมมีก้นอยู่นะ
เหรอ
ก็ยังอยากทำอยู่คือกลายเป็นเข้าสู่วงการนี้แล้ว
เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วออกไม่ได้เด็ดขาดเลยใช่ไหมโปรเจกต์ต่อไป
โปรเจกต์ต่อไป
โอ้โหโอเคครับก็เดี๋ยวเราคอยติดตามดูน้องเฟรมกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม ไปแล้วนะก็ใครมีคำถามอะไรนะครับก็อย่าลืมติดต่อติดตามที่ไลน์ของน้องเฟรมข้างล่างนี้ได้เลยนะครับออกเสียงว่าอะไรนะ
ฟราเฟรม
ฟราเฟรม <laughs> โอเคสำหรับ EP นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่หมอแล้วก็น้องเฟรมด้วยนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ